สวัสดีครับ นี่คือเจ้าตัว Mitsubishi Lancer 1.6 cng นะฮะ ใครที่หารถประหยัดน้ำมันนะฮะ แนะนำคันนี้เลยนะครับ เป็นตัวปี 2012 แท้ๆเลยนะฮะ เล่มพร้อมๆเล่นสวยๆ รถบ้านนะฮะ คันนี้เติม CNG โรงงานนะครับ สามารถนะฮะขับขี่นะฮะใกล้ไกลได้หมดเลยนะฮะ เครื่องเกียร์ดีช่วงล่างดีนะฮะ เกียร์ไม่มีสะดุดนะครับ สีเต็มนะฮะ ไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับ คันนี้ดูนะฮะ ไฟท้ายบั้นท้ายสวยๆแบบนี้นะฮะ ยางพร้อมใช้งานนะครับ สีภายนอกผมให้ไปนะฮะ อยู่ที่ประมาณ 90% นะครับ นี่ ภายในนะฮะ ถือว่าแบบสวยมากๆนะฮะ คอนโซลสะอาดนะฮะ เบาะหนังนะฮะ มีความเป็นคลีนนะฮะ เลขไมล์อยู่ที่ 190,000 เท่านั้นนะครับ ตัวนี้ไมล์แท้ๆเลยนะฮะ คอนโซลไม่มีแตกนะฮะ สะอาดนะครับ เก็บงานภายในให้เรียบร้อยนะฮะ แอร์เย็นฉ่ำๆเลย เบาะหลังก็ไม่ขาดนะครับ นี่นะฮะ ภายในสวยนะครับ เป็นโทนสีเบจสีครีมนะฮะ แล้วก็ด้านหน้านะฮะของผู้โดยสารเป็นแบบนี้นะครับ เกียร์ออโต้นะตัวนี้นะ แอร์เย็นฉ่ำๆ ช่วงล่างแน่นๆเลยนะครับ คอนโซลจะเป็น two-tone นะครับ ตัดแบบนี้เลยนะครับ มีวิทยุนะครับ เครื่องเล่น CD ให้นะครับ เครื่องแห้งๆแบบนี้เลยฮะ ไม่มีเยิ้มนะฮะ เครื่องนิ่งๆนะครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับ จัดไปเลยฮะ Mitsubishi Lancer นะฮะ 1.6 CNG คันนี้นะฮะ ขอเสนอขายราคาเงินสดนะครับ เอาไปที่ 88,000 บาทนะครับ